สวัสดีครับจากนัทนะครับวันนี้นะครับนัทมีรถมาแนะนำ2คันนะครับเป็นคูโบต้า B21 นะครับมาดูนะครับ2คันนี้ข้อแตกต่างนะครับมาดูใกล้ๆนะครับคันหนึ่งนะครับก็จะเป็นรถสำหรับงานสวนนะครับงานสวนก็คือดันได้ไถได้นะครับอีกหนึ่งคันนะครับก็จะเป็นงานสำหรับรถ ที่ว่าเข้าร่องอ้อยนะครับรถแบบนี้นะครับมีโครงแบบนี้นะครับไม่ใช่รถฮ่องกงนะครับ เป็นรถเขาเรียกว่ารถโครงกันอ้อยนะครับเวลาที่ลูกค้าเอาไปใช้งานในสวนอ้อยเนี่ยเขาจะใส่พวกเครื่องสางนะครับเครื่องสางแบบนั้นนะครับใครสนใจอยากได้เครื่องสางใบอ้อยพร้อมก็มีนะครับหรือว่าอยากได้โรตารี่80 10เซนพร้อมมือหนึ่งหรือมือสองแล้วก็มีนะครับ ว่าถึงราคาตัวรถของทั้งสองคันนี้นะครับคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 189,000 บาทรถ102ชั่วโมงการทำงานนะครับ102ชั่วโมงการทำงานนะครับรถจดทะเบียนปี6คันนี้ปี67นะครับปี67ปีใหม่มากนะครับรถใช้งานแค่ปีเดียวรถสวยเดิมครับมาดูใกล้ๆนะครับมาดูใกล้ๆความเดิมความสวยของเขานะครับสีนะครับสีสันยางเหมือนรถใหม่มือหนึ่งประกันศูนย์ยังเหลือๆครับประกันศูนย์ยังเหลือๆ ประกันศูนย์ยังเหลือๆครับตัวนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ B2140S นะครับ คันนี้นะครับ72ชั่วโมงการทำงานนะครับได้ชุดใบดัน นะครับแล้วก็จะได้ผานพวน นะครับราคาจะอยู่ที่ 229,000 นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับรถที่ กลุ่มเกษตรกรที่มีพื้นที่ไม่เยอะนะครับ งานนาก็ได้งานสวนก็ได้นะครับหรือว่าอยากเอาไปใส่หางตัดหญ้าเพิ่มเติมก็ได้ตรงนี้นะครับเราสามารถเอาไปใช้งานได้เลยเดี๋ยววันนี้นะครับให้น้องนาทีนะครับรีวิวนะครับแต่ละคันให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับเริ่มต้นจากคันนี้ก่อนลูกเป็นรถเข้าร่องอ้อยนะครับคันนี้ 189,000 บาทนะครับรถ หลักร้อยชั่วโมงนะครับ102ชั่วโมงการทำงาน นะครับสวยๆเลยคันนี้ นี่นะครับ104ชั่วโมงการทำงาน นะครับสวยๆ ก็ระบบเกียร์จะเป็น9เกียร์เดินหน้านะครับ3เกียร์ถอยหลัง21แรงม้านะครับ2เพลา4 wheel ครับ รอบปั่น PTO 980จะเป็นรอบเร็วนะครับแล้วก็540ก็จะเป็นรอบช้า นะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสภาพเหมือนรถใหม่มือหนึ่งนะครับสำหรับคูโบต้า B2140S 21แรงม้านะครับทะเบียน1048นะครับ1048โอเค มาชมคันที่2ครับ คันที่2นะครับ รถเหมาะกับงาน รถเหมาะกับงานตัวนี้รถเหมาะกับงาน สวนครับรถเหมาะกับงานสวน นะครับมาดูคันนี้ สตาร์ทเลยลูกลงสนามเลย ใครอยากได้หางตัดหญ้าเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากได้โรตารี่ไว้ปั่นนานะครับปั่นนาก็ได้ดันก็ได้ไถก็ได้นะครับนี่ วันนี้นะครับ เอาลงสนามให้ FC ได้ชมกัน ขายเป็นเงินสดทั้ง2คันนะครับ ไม่มีผ่อนไม่มีดาวเด้อนะครับ สนใจก็สามารถ เดินทางเข้ามาดูรถนะครับ หรือเข้ามาทดสอบระบบกันได้นะครับ สำหรับ B21 นะครับ ทะเบียนนี้ครับ1ตท6133 1ตท6133 นู่ครับ ระบบ 4 wheel ทำงานปกติครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ นี่นะครับจิ๋วแต่แจ๋วครับ เป็น2เพลานะครับ รุ่นนี้เป็น2เพลา4 wheel แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูงานดันกันบ้างนะครับ มาดูงานดันกันบ้างใครสนใจนะครับ229,000 บาทนะครับคันนี้นะ229,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับรถจดทะเบียนปี คันนี้ปี66นะครับคันนี้ปี66คันเมื่อกี้ปี67รถสภาพเหมือนรถใหม่ครับ สนใจเข้ามาทดลองขับได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นำรถเล็กๆนะครับ มารีวิวให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับ สนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับ ขอบคุณครับ